สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันเกิดผม
แล้วตอนเมื่อกี้ทำอะไรอยู่
ทำกันบ้านเสร็จ
ทำอะไรนะ
กันบ้านเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะแล้วอ่านพาทียังครับ อ่านแล้วใช่ไหม
เอ้ยลืม
ลืมเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าจัดให้ตารางสอนนะ โอเค อ่านพาทีเหรออ๋อ
แม่กำลังไปซื้อเทียนอยู่
อ่านเดี๋ยวนะแม่ไปไหนนะ
ไปซื้อเทียนอยู่
ซื้อเทียนอยู่เหรอมะพร้าวเรียนปออะไรตอนนี้
ปหนึ่ง
อะไรนะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งเหรอครับ
ตอนแรกห้าขวบตอนนี้หกขวบแล้ว
อ๋อ อ่านพาทีหน้าสี่สิบเก้าห้าสิบลูกปหนึ่ง ค่าหน้าอีกหน้าหนึ่ง
อ่านสะกดคำ ไก่แจ้ พยัญชนะสระ อะไร
วรรณยุกต์ไม่เคยเรียน
วันอายุ
วรรณยุกต์
ว่าว่าอายุ
วรรณยุกต์
วันนี้ยุค
อืม
สะกดว่าอ่านว่า
อืม
กอไอไก่ไม่เอกกอไอไก่ไม่เอก ไก่ แจ้ กลายเป็นไก่แจ้
เออ
จอเอเจไม่โท จอเอเจไม่โท แจ้
อืม
เป็นไก่แจ้
อืม
ปู่ย่า ตายาย ปู่ย่าตายาย
นั่นพยัญชนะ
ปออูปูไม่เอกปูปออูปูไม่เอกปู ยออายาไม่เอกย่ายออายาไม่เอกย่าแล้วก็ปู่ย่าตายาย
ไอ้เงาะนี่แกะหมดแล้วอ่ะ
ยออายาไม่เอกย่า
อ่ะดังๆสิลูก
ยออายาไม่เอก ฝึกอ่านใจแจ้
ดังไป
หอเอไม่เอกแห่
อืมสะกดได้
แห่ดู ปู่ย่า ป่าไผ่ ใส่ยา บ้าใบ บ้าใบ
อืม
เกี่ยวกับความหมาย ของใน ของคำใน รู้จักคำนำเรื่อง
โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปไหนต่อ
กินเค้ก
กินเค้กเหรอเดี๋ยวเป่าเทียนนะวะ <laughs> เอาว่ามาทำไมเราโอ้ย หยุดก่อนเดี๋ยวหยุดก่อนโอเค นี่ได้แล้วหกขวบเว้ยถือนี่ถือนี่ถือหกขวบ วันนี้วันเกิดพร้าววันนี้วันเกิดพร้าวกันบ้านเสร็จแล้วดูดูโต๊ะเนี่ย ดูย่าดิย่าโอ้โหย่า
เอ้ยกินละ
ย่าจัดของเลยอากีซื้อของกินเต็มเลยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวป้าทำให้นะ
ข้าวที่มาไม่หมดเลยลูก
ดูเค้กก่อนเดี๋ยวดูเค้ก
อะไรเนี่ยไหนแล้วไหนโต๊ะขาวอ่ะไหนเก้า
เค้กนี่ Birthday น้องมะพร้าวแม่เนี่ยเขาเลือกเองครับ เอาพร้าวเลือกเองเลย
เออ
ทำอะไรมา <laughs> นี่เต็มเลยนี่ ข้าวหน้าเนื้อ จะจะเล่นจะเล่นไป อย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่งจุดนี่บอนชอน เอ็นเค นี่ใครคัสคัสยะใช่ไหม อืม ปูอัดป้อ อันนี้มะพร้าววันนี้วันอะไรลูก
วันนี้วันเกิด
วันเกิดใครเกิดหมาใช่ปะ หมาพร้าว <laughs> รอแม่ก่อนรอแม่ก่อนครับ
มันโดนแล้ว
ใจเย็น
แม่ไม่เข้าเร็ว
แม่
<laughs> รอเลย ใกล้จะเห็นนะ
เออ
แม่เอาเก้าอี้มาตุกตัวไว้
ถ่ายยังแกถ่ายยัง
ยังถ่ายแล้วถ่ายอยู่เนี่ยถ่ายอยู่
ไม่ติด
แม่
เดี๋ยวแม่กดให้ ปล่อย
อ้าวแม่นั่ง
ปล่อย
อะไร
ก็ไหนก็นั่งนี่
มาร่วมไปเลย
นี่มันผสมกับอะไรไว้เมื่อกี้ นี่อะไร
จุดแล้วนะรอ
ขิงดองเหรอ ขิงดอง
มาเร็วเร็วอย่ายังไม่
อ๋อ
อันนี้ละลายไหมเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่ง ร้องเพลง
นี่ไอ้นี่ก็คือไอ้ตัวเนี้ยเปล่าวะเนี่ย
เอาจะร้องเพลงแล้วนะ
ใช่พ่อใช่
อะไร
อ่ะ
เอาร้องไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อะไรนะ
อีกรอบอีกรอบ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาเท้า
Happy birthday to
ปูมะพร้าว
อ่ะฟังปู่นะฟังปู่นะครับวันนี้เป็นวัน
you
เป่ากันลูกเป่ากันลูก
คล้ายวันเกิดของมะพร้าว ปู
มันเกิดเล่ยแหละ
ปู่ย่าอาแล้วป้าป้าหม่าม้านะ ได้ จัดวันเกิดให้กับมะพร้าวนะซึ่งเป็นหลานอันสุดที่รักยิ่งฉะนั้นมะพร้าวจะต้องเป็นคน คนอะไร
ดี
คนดีตลอดไปนะลูกนะ
เชื่อฟัง
ดูดู
เชื่อฟัง
อ่าเป่า
นะนะครับ
โอเคเป่าเทียน
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
เอา
เป่าเป่าเร็วเร็วเร็ว
อืม ภาษา
เอาเป่าลูกหนึ่งสองสาม
เออ เออ
ค
วันขมอง
หกโมงเช้า
ปู่บอกว่ามะพร้าว เรียนภาษาอังกฤษเก่งๆปู่กับย่าป้าแม่แม่อากีพามะพร้าวไปเที่ยวต่างประเทศ
โอ้โห
มะพร้าวใช้พูดภาษาอังกฤษนะ
ไอ้ เปรี้ยว
กินอะไรพักกินอะไรอยู่
มีเส้นสีเขียว
กินเองเป็นป่ะเนี่ย
มันเป็น
แบบไว้ใกล้ๆหน่อย
น่าจะไม่เป็นอ่ะเห็นเมื่อกี้นอนไปเมื่อกี้ อืมสร้างภาพเก่ง หมดเปล่าเคี้ยวด้วยดิ เคี้ยวด้วยครับลูก
อืม อร่อยปะ
อืม
เอาตะเกียบกินด้วยอ่ะ <laughs> กินนี่เข้าไปเลยเดี๋ยวกัดกัดออกมาปล่อยมาปล่อยปล่อยปล่อย เออ
กัดไม่ได้
ไม่ได้ไล่เนี่ย
เกิดช่องว่าง
อืม อืม
ฟันบนกับฟันล่าง
ดูพักกินแล้ว ไก่บอนชอน ไก่บอนชอนผสม มีหยก
ไม่มีขิงด้วยนะขิง
มีหยกเอ็มเค
ขิงไหม ขิง
อืมปูเป็นหนา นี่
เค้กไข่ครับ
ผมผม
เค้กไข่ครับเค้กไข่
มีขาว่ามะพร้าวด้วยเห็นไหมตรงนี้เนี่ย
เห็นไหมเลย เออกล้องมันกลับเนี่ยเนี่ย หันมือซ้ายหันมือขวาเนี่ย เอายังไงเดี๋ยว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 เอาตรงไหนนี่ตรงนี้ก่อนเลยนี่เลยตรงช่องนี้
อะไร
ช่องนี้ก่อนเลยเอาพักจับที่ครับ จับเลยป๊าป๊าสอนให้ตรงกลางเลยนะตรงนี้ ปึ๊บเนี่ย เห็นปะ เออกดกึบอืมแล้วก็อย่างนี้ทำงี้เบาๆเบาๆไม่ต้องแรงมากแล้วก็ถือออกมาแฟบ
โอ๊ย
นะ เอารถรถใครจะเอารถเขาจะเอาไหม อย่าเย็นใส่ป้าดินั่งดีๆ นั่งดีๆนั่งนั่งดีๆ
ไม่อยากเอามาก
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อยากลองดู
อ่าหัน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 เอาให้เขาเขาชอบ จะพระเดี๋ยวเอาเราต้องเล็งตรงกลางก่อน ตรงกลางก่อน ปึ๊บปึ๊บ กด เฉือนปั๊บ อ้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฉยเฉย พาไปเอาจานมา
อืม
กินเลยอันนี้พากินเนาะ
ยันเมื่อก่อน
มีรสใช่ไหมนี่เห็นไหมมันชั้นชั้นด้วยเนาะเห็นปะ ปึ๊บ
นี่ละ
ถนนหลุดถนนหลุดถนนหลุดเอากินถนนก็เลยเอาเข้าปาก
เออแข็ง
แล้วอ่ะกินเข้าไป
แข็ง
เอาไปกิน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  กินไหม เอาไหมหอยเนี้ย หอยเนี้ยเอาไหม กินไม่กินมันแคมปิ้ง
อร่อยกินรสเลย
แคมปิ้งอืม ไม่ได้บอกไป อือ เอาไปกิน ไม่ได้ตัวคน กินกัน ครับ อ่ะหล่นหล่นโอเค อืม เอาวางไว้เถอะวางเอง
อร่อยไหมครับลูก
ของปู่แล้วเอาให้เขากิน
อันนี้ก็มีแก้วน้ำว่ะ
พอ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  เหมือนกัน อืม
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย จะทำเกิด